รายการบ่านวยกั๊ก มานำ สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เขาอาจจะมองข้าม ท่าน ลองพอประตูนี่นะครับเนี่ยประตูนี้ โดยเฉพาะบ้านจันเดียวนะครับถ้าว่าประตูจะอีมือจกเข้าไปได้อีนี่มีปัญหาแล้วครับท่าน นะมีปัญหาแน่นอน เริ่มตั้งแต่มดจะเข้า หนอมดนะครับ เอ่อมด ตาก อ่าอันนี้บ่มีปัญหา นะครับเพราะว่าบ่มีอันตรายแต่ว่าถ้าว่า แมลงป่องเข้าไปแล้วครับ ตั้นบ่เป็นหยังอะ เนาะหมูละอ่อนนั่นกะ ตะเข็บตะขาบ รวมทั้ง บ่ว่ามามาถามหาเนาะ งูเข้าได้เลยนะครับเนี่ย งูเข้าได้มาก คำว่างูเข้าคืออันตรายนะครับ ถ้าเขาจะป้องกันที่ถูกต้องแต่แต่ต้องไปซื้อประตูมา แต่ประตูนี่มันก็เป็นพันสองพันนะครับ สำหรับผมก็เลยมาแนะนำท่านว่าเสี่ยงสักสิบบาทหนึ่งเนาะประหยัดที่สุดนะครับ ไปซื้อ ผมผมมาเกา นะครับอันนี้ก็ซื้อมา บางคนก็ขอมาบดายนะครับผมซื้อมาห้าบาทผมเกานะครับมีแผล เขาก็บอกว่า กรรมวิธีง่ายครับ เอาผมมาทาบเลย นะผมทาบถึงพื้นเดินเลยนะครับเนอ เอาถึงพื้นเลยครับบต้องวัดองศาองศาให้มันเป็นอย่างนั้น เอาผมลงดินเลย นะครับ แล้วก็จะเอาความสูงขนาดใด นะครับอันนี้ผมเอาเต้า ประตู อันล่างเนาะผมก็ทำเครื่องหมายใส่เลยมาบนี่นะครับ ขีด เรียบร้อย เอาไม้บรรทัดมานะครับ ขีดจุดหนึ่งจุดสองที่วัดตะกี้นี้ คัตเตอร์นะครับคัตเตอร์ จัดการปาดช็อตเรียบร้อย ง่ายๆนะครับ ตัดเรียบร้อยแล้ว ออกมาละนะครับ นี่ ง่ายๆ เอามาทาบ ง่ายครับมันก็ ราคาห้าบาท <laughs> ห้าบาทนะครับ
อย่างสองห้อง เดี๋ยวมันกับถูแล้วถูแล้วกำเดียวอ่ะ
ตะปูไปลืมเนอะตะกี้ก็ลืมบอกให้ซื้อมาล้อนะครับ เรียบร้อยหนึ่ง นะครับ เข้ามาได้ครับอันอย่างเข้ามาได้สักอย่างนิ้วมือยังเข้ามาได้นะฮะ นี่ก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับรายการบ่านวยกั๊กฝากมาคือพ่อแม่พี่น้อง ทำเองได้ครับบ่ต้องจ้างไผเนาะ ท่านสามารถทำได้ ทำได้ทุกคน ลูกหลานสบายใจครับลูกหลานสบายใจ รายการบ่านวยกั๊กคงจะมี ความดีเล็กๆน้อยๆก็ขอให้ท่านช่วยติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้แก่ทางรายการบ่านวยกั๊กนะครับเน้อ ขอให้ทุกท่าน จงมีความสุขความเจริญ อ้าวเสร็จ ขอบคุณครับขอบคุณครับผม